สวัสดีครับผมปืนเจลบัสเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นรุ่น M4 M4A1 V8 นะฮะเป็น V8 เวอร์ชันอายุไม่เกิน 12 บอกนะครับก็ถือว่าใกล้ๆเตียวผู้ใหญ่แล้วนะใจนะครับไว้สะสมนะครับผมโอเคนะครับนี่ในกล่องนี้มีนี่กล่องให้นี่ยังไม่ได้ประกอบนะฮะเนี่ยมีลูกให้2นะครับเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้พิเศษรุ่นอื่นมีนั่น จะมีซองเดียวนะถุงเดียวนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแบตเตอรี่พร้อมนะครับผมที่ชาร์จสายชาร์จ แว่นตาต้องเอาใส่นะครับป้องกันฮะทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนะครับเนาะอันนี้ก็มีนี่ นะครับประกอบได้ง่ายๆไม่ยากนะฮะเราประกอบเองเนี่ยดอทเราก็ใส่ไปนะฮะโอ้โห จัดเต็ม option นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาโชว์เพื่อนๆหามาไว้ <laughs> ในครอบครองได้นะครับมันเป็นปืนเจียวที่น่าสะสมมากนะครับผมก็ความแรงเดี๋ยวก็จะวัดให้เลยครับเพื่อเพื่อนๆถูกใจเนาะนี่เราก็ใส่อย่างนี้ครับไม่ยากครับ เราก็ออกมาก่อนตึ๊ดๆให้ออกมาได้นะฮะก็ใส่เข้าไปนะฮะ ครับแล้วก็ประกอบให้เห็นเลยครับแต่เราพูดถึงว่าเราไปซื้อแล้วเขาก็จะแพ็คอย่างเงี้ยคือเราก็ไปประกอบแล้วก็หมุนครับใส่เข้าไปเนาะลงร่องแล้วหมุนปุ๊บเนี่ยเข้ามานี่นะฮะแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ไปนะครับประมาณนี้โอเค ตอนนี้ผมจะชาร์จก่อนนะฮะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูเนาะว่าเราทดสอบเป็นยังไงบ้างนะฮะ มันก็ต้องเตรียมพร้อมถ้าเราไม่ชาร์จไม่เล่นไม่ได้นะครับผม ฟืนไฟฟ้ามันจะเสียเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีไฟนะฮะ ขึ้นไปก็นะฮะ ก่อนนะ ครับ เราต้องจัดให้มัน เข้าไปในพยายามเข้าให้เยอะที่สุดครับ ครับผมเดี๋ยวก่อน ต้องดึงมานะครับดึงมันจะล็อก ก่อนนะฮะ มีคิวล็อกนะผมว่า บางทีมันก็อยากเอาเข้าไป ทีมันก็พื้นที่อยู่ที่การเราใส่เนาะไม่ยากหรอกครับเนี่ยท่านเลื่อนก็ใส่เข้าไปกดตัวนี้นะครับผม ครับอึ๊บแอร์ครับก็เหมือน M4 รุ่นพี่ของบีบีกันนั่นแหละ <laughs> นี่ก็นะครับดอกก็ค่อยใส่ทีหลังแล้วกันเนาะคือเราทำรีวิวให้ดูว่าเราก็ไปใส่นะฮะก็มีอันนี้ใส่นี่ให้แล้วก็นะฮะมีฐานอะไรเขาแถมให้จากโรงงานแล้วก็ใส่แล้วก็ยิงนะฮะ ไม่รู้ว่ามีไฟเปล่ายังไม่ได้ใส่ นะครับก็จะมีให้นะครับผมก็ไม่ว่ากันเนาะนี่เราก็ใส่ไปนี่เปลี่ยนหาเป็นพ่นสีดำก็ได้หรือว่าเราหามาใส่ก็ได้นะครับเนี่ยประมาณนี้ โอเคนะครับนี่ก็เปิดมาง่ายๆนะฮะเพื่อนๆก็เปิด นี่เราใช้เป็นสีฟ้าก็ดีนะฮะสีนั่นมันหนักไปนะผมว่า เหมาะสำหรับยิงตกลูกซองพวก sniper อะไรก็ว่ากันไป นี่เราใช้เป็นแบบปืนเจียวเราอ่อนๆก็ได้อันอ่อนแล้วยิงดีนะผมว่าถึงมันจะแตกเป็นน้ำนะมันผมว่ามัน นั่นด้วยนะฮะราคาก็ไม่แพงหาซื้อได้นะฮะ โอเคนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวดูว่ามีปั่นหรือเปล่าเนี่ยจะมีขั้วฮะส่วนใหญ่ปืนเจียวจะมีขั้วสังเกตดู ไม่เหมือนบีบีกันนะกันจะเป็นพวกแนวสปริงแนวดันอันนี้มันต้องมีแบบปั่นลูกขึ้นไปถ้าไม่โหลดไม่ได้ก็จะปั่นขึ้นไปเองฮะถ้าไม่ปั่นคือไม่ยิงออกไม่ออกนี่เราลองดูนะฮะไม่มีนะฮะเห็นไหมปกติมันจะต้องมีนะฮะนี่เปิดได้แล้วปิดได้นะฮะฝานี้ โอเคนะครับก็นี่ก็คือล็อกได้จริงนะฮะ semi แล้วก็ auto fill ผมยิงดูก่อนนะจะมาค่อยๆไหลมาฮะ เนี่ยมันจะไหลมาเห็นไหมโอ้แรงนะฮะเนี่ยใช้ได้นะผมว่าเดี๋ยววัดกันแรงครับนะ221นะฮะ.0นะครับ นะครับ219 229.2นะครับ230.9ถือว่าแรงอยู่นะครับเป็นแนวใกล้เคียงเจอผู้ใหญ่นะครับโอเคนะครับนี่ผมยิงเป้ากันนี่มีศูนย์อ๋อศูนย์นี้ มันมีศูนย์ให้มันป่าเดี๋ยวดู นี่ไปใส่ฐานอีกทีนะฮะที่ดอท ศูนย์ข้างหลังผมมองไม่เห็น ตัวนี้ ศูนย์ข้างหลัง มีหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นไม่มีนะฮะตอนนี้ไม่มี ครับปกติต้องมีศูนย์ข้างหลังตอนนี้ไม่มี ข้างหลังไม่มีโอเคก็ตามนั้นเนาะโอเคนะฮะ ครับนี่ฮะเนี่ยยิงได้ น่าเล่นมากปืนเจลนะฮะ ถือว่าก็แรงอยู่นะครับเนี่ยโดนนะฮะโดนเป้าหมด นี่ครับโอ้นะครับโอเคเอาลองฟูโต้นะครับเสียงก็ดังดี โอเคนะครับไงก็เพื่อนหามาสะสมได้นะครับเป็นปืนเจลบัตเตอร์รุ่น M4A1 นะครับ ขีด V8 ฮะจำ number ได้นะฮะหน้ากล่อง นี่นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ลองหามานะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับคลิปใหม่ๆนะครับนำเสนอปืนเจลบัตเตอร์นะครับ